ใหม่ๆเลยเนี่ย
อ๋อใหม่ๆ เงาๆอยู่เลยเนาะ
ใช่ นี่แหละเขาเพิ่งเอามาตากตรงนี้ไง
แล้วถ้าเกิดกลับไปถึงบ้านนี่คือต้องไปหั่นเป็นชิ้นๆเข้าตู้เย็นไว้
หั่นหั่นให้ก็ได้นะ หั่นให้ก็ได้
แล้วเก็บยังไงถึงจะไม่เหม็นนะ เพิ่งซื้อมาจากแม่กลอง แต่ว่าซื้อเป็นชิ้น ซื้อมาแบบสามชิ้นร้อยอ่ะ
โอ้ยแพง
หรอ
ถ้าซื้อเป็นตัวนี้แล้วหั่นดีกว่า นะ ใส่กล่องแล้วใส่ตู้เย็นไว้สิคะ
ได้นานเลยใช่ไหม
ใช่ อย่าไปแช่น้ำมันนาน ถ้าแช่น้ำมันแล้วส่วนมากมันจะหืน ถ้าแช่ไว้นานมันจะหืน แต่ถ้าคุณเนี่ยหั่นเป็นชิ้นๆนะใส่กล่องนะ แล้วก็ใส่ไว้ในตู้เย็นนะ ปิดกล่องกล่องพลาสติกอะนะ มันจะเก็บได้นาน
เอาให้ตัวหนึ่งค่ะ
เอาตัวไหนดีล่ะคะ
เลือกไม่ค่อยเป็นด้วย
เอาเอาต้องนิ่มๆอ่ะ
เขาแนะนำมาให้มาเอาร้านเจ๊ปุ้ม ร้านเจ๊ปุ้มตำถาดรสเด็ดนะคะ ดอนหอยหลอดค่ะ
มาไหว้กรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์ค่ะ ที่ดอนหอยหลอดนะคะ จังหวัดจังหวัดสมุทรสงครามค่ะ
นี่คือเรือขุดนะคะ เรือขุด ที่ขุดเอาดินขึ้นบนเรือนะคะ ไม่ให้เกิดการตื้นเขินสะสมของสันดอนทรายค่ะ ที่นี่เหมาะสำหรับเป็นที่พักผ่อนนะคะ ใกล้กรุงเทพสวัสดีค่ะ วันนี้มาอยู่ที่ดอนหอยหลอดนะคะ กระทงละร้อย มีกุ้ง มีกั้ง น่ากินเนาะ ปลาหมึกตัวโตๆ
ดอนหอยหลอดอยู่ที่ตำบลบางจะเกร็ง อำเภอเมืองจังหวัดสมุทรสงครามนะคะ เหมาะสำหรับมาปิกนิกนะคะ ที่นี่เป็นแหล่งพักผ่อนหย่อนใจใกล้กรุงเทพค่ะ แต่ไม่เหมาะสำหรับลงเล่นน้ำนะคะ เวลาน้ำแห้งงวดก็จะมีกระดานถีบนะคะ ไปเก็บหอยกันค่ะ ที่นี่เป็นแหล่งท่องเที่ยวเชิงระบบนิเวศค่ะ
วันนี้ก็เป็นวันหยุดช่วงเทศกาลสงกรานต์อีกหนึ่งวันนะคะ ก็จะคึกคักนะคะ ของอาหารทะเลเยอะแยะเลยค่ะ โลเท่าไหร่คะ
อย่างนี้ร้อยแปดสิบนะจ๊ะ อย่างนี้พันพิเศษนี่ดูเนื้อมันดิ
อ๋อ ไม่เป็นไรค่ะ อ๋อ โหลูกใหญ่เหมือนกันเนาะ พอดีในรถก็มี
ของแท้เลยแกะให้ดูได้ ลดราคาได้ทุกตัวนะ
แล้วถ้าเกิดกลับไปถึงบ้านนี่คือต้องไปหั่นเป็นชิ้นๆเข้าตู้เย็นไว้
หั่นหั่นให้ก็ได้นะ หั่นให้ก็ได้
แล้วเก็บยังไงถึงจะไม่เหม็นนะ เพิ่งซื้อมาจากแม่กลอง แต่ว่าซื้อเป็นชิ้น ซื้อมาแบบสามชิ้นร้อยอ่ะ
โอ้ยแพง
หรอ
ถ้าซื้อเป็นตัวนี้แล้วหั่นดีกว่า นะใส่กล่องแล้วใส่ตู้เย็นไว้สิคะ
ได้นานเลยใช่ไหม
ใช่ อย่าไปแช่น้ำมันนาน ถ้าแช่น้ำมันแล้วส่วนมากมันจะหืน ถ้าแช่ไว้นานมันจะหืน แต่ถ้าคุณเนี่ยหั่นเป็นชิ้นๆนะใส่กล่องนะ แล้วก็ใส่ไว้ในตู้เย็นนะ ปิดกล่องกล่องพลาสติกอะนะ มันจะเก็บได้นาน
เอาให้ตัวหนึ่งค่ะ
เอาตัวไหนดีล่ะคะ
เลือกไม่ค่อยเป็นด้วยอะ
เอาเอาต้องนิ่มๆอ่ะ ท่อนหัวมัน
คือตอนโชว์น่ะ เห็นมีตัวหนึ่งแต่พอไปถึงบ้านเหลือครึ่งตัว
อืม ใช่ แล้วเขาก็มาเล่าให้เราฟังเราบอกอุ้ยตกใหม่ๆเลยเนี่ย
อ๋อใหม่ๆ เงาๆอยู่เลยเนาะ
ใช่ นี่แหละเขาเพิ่งเอามาตากตรงนี้ไง
แล้วมันพยายามถึงเป็นปลาทูหวานหรือว่าใส่เกลือหรือว่ามันหวานธรรมชาติ
เปล่าค่ะ ใส่น้ำตาลค่ะ เราหมัก
น้ำตา
เราหมักค่ะ
น้ำตาลอะไรคะ
น้ำตาลทรายค่ะ
อ๋อ สีเขาสวยนะ
ใช่ใช่เนี่ยเขาทำเอง
อ๋อเป็นแบบตำถาด
สั่งได้นะคะพี่ มีเป็นจานเป็นถาดเลือกได้จ้ะ
เอาตำ
ทำอะไรดีจ๊ะ
ตำปูปลาร้าครกหนึ่งพริกสามเม็ด
ปูปลาร้าพี่
เขาแนะนำมาให้มาเอาร้านเจ๊ปุ้ม ร้านเจ๊ปุ้มตำถาดรสเด็ดนะคะ ดอนหอยหลอดค่ะ
ขนมจีนหนึ่งข้าวเหนียวหนึ่งใช่ไหมคะ
อุ้ยน่ากิน เดี๋ยวพี่ขอดูข้าวเหนียวถุงถุงใหญ่ไหม พอไหม
สั่งได้จ้ะพี่
ดอนหอยหลอดนะคะ ตรงนี้เป็นศาลากรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์ค่ะ ดอนหอยหลอดนี้อยู่ในจังหวัดสมุทรสงครามค่ะ ศาลกรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์นะคะ หลังจากที่สักการะกรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์และก็หลวงปู่สุขนะคะ ตรงนี้เป็นบริเวณลานตลาดค่ะ ที่เมื่อสักครู่พาไปชมนะคะว่ามีของกินอะไรขายมั่งนะคะ และตอนนี้ก็เป็นเทศกาลสงกรานต์นะคะ ก็จะมีรถแห่นะคะ เล่นน้ำสงกรานต์กัน แล้วก็เป็นวันหยุดด้วย คนก็จะมาเที่ยวดอนหอยหลอดนี้เยอะนะคะ เนื่องจากเป็นทะเลที่อยู่ใกล้กรุงเทพมากที่สุดนะคะ คืออยู่จังหวัดสมุทรสงครามนั่นเองค่ะ ส่วนด้านนี้นะคะ ก็เป็นทะเลค่ะ ที่มีนักท่องเที่ยวนะคะ มานั่งรับลมชมวิวนะคะ รับประทานอาหารแล้วก็พักผ่อนกันในวันหยุดนะคะ วันนี้ก็ลมแรงนะคะ ฝนทำท่าจะตกค่ะ
เอาตัวสดกลับบ้าน ได้จ้ะ
ตอนนี้น้ำกำลังขึ้นนะคะ ตอนที่เรามาเนี่ย สุดหลักตรงนู้นนะคะ ยังเห็นพื้นดินอยู่เลย แต่ตอนนี้น้ำขึ้นแล้วนะคะ นี่คือเรือขุดนะคะ เรือขุด ที่ขุดเอาดินขึ้นบนเรือนะคะ ไม่ให้เกิดการตื้นเขินสะสมของสันดอนทรายค่ะ ที่นี่เหมาะสำหรับเป็นที่พักผ่อนนะคะ ใกล้กรุงเทพ แต่ไม่เหมาะสำหรับเล่นน้ำค่ะ เพราะน้ำไม่สะอาดนะคะ บริเวณรอบๆเขื่อนหน้าศาลกรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์ ก็จะมี ที่ให้นั่งปูเสื่อนั่งเล่นกันนะคะ ค่าเช่าเสื่อก็คนละ ยี่สิบบาทต่อหนึ่งคืนนะคะ ไม่จำกัดเวลาค่ะ ส่วนร้านขายของนะคะ ขายของกินเล่นพวกอาหารทะเลนะคะ หรือว่าแม้กระทั่งส้มตำซึ่งเป็นอาหารยอดฮิตนะคะ ก็ ขายในราคาที่ย่อมเยาค่ะ รสชาติอร่อยนะคะ โดยเฉพาะกุ้งเผาปูเผานะคะ เป็นสินค้าที่ได้จากเรือประมงโดยตรงเลยค่ะ เพราะฉะนั้นก็จะได้ สินค้าได้ของที่สดแล้วก็ อร่อยค่ะ